เดี๋ยว ขอเปิด100กล่องเลยนะ <laughs> กิจกรรมก็กิจกรรม เชิบ เชิบโอ้โห มีแต่วันเดียววันเดียวอ่ะ โอ้โห มีแต่วันเดียวทั้งนั้นเลย วันเดียววันเดียว โอเค มาอีก100กล่อง ครับมาดูครับ ฮึบ ก็คือวันเดียวทั้งนั้น มีแต่วันเดียวทั้งนั้นเลยโอ้โห โอเคครับสรุปกิจกรรมนี้ไม่ได้นะครับ ได้แต่ของไปเก็บ